วันนี้เราจะพาไปท่องเที่ยวจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปชมนั้น เราจะให้ดูธรรมชาติที่แต่งเติมด้วยฝีมือมนุษย์นะครับ นั่นก็คือขยะที่มนุษย์ทิ้งลงทะเล ธรรมชาติก็จะบำบัดหรือ กำจัดขยะพวกนี้ขึ้นมาจากทะเล ซึ่งฤดูนี้เป็นช่วงฤดูมรสุมของภาคใต้นะครับ น้ำทะเลก็จะไม่น่าเล่นเท่าไหร่นะครับ เพราะคลื่นลมแรง ตรงนี้เป็นจุดชมวิวเนินเทวดาของอำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ก็เป็นจุดชมวิวที่อยู่บนภูเขา มีต้นมะพร้าว เป็นทิวทัศน์นะครับ มองไปข้างล่างก็จะเห็นเป็นหาดขนอม อำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราช มองไปไกลๆนะครับ ท่านก็จะเห็นเกาะสมุยนะครับ จังหวัดสุราษฎร์ธานี และก็เกาะพะงันนะครับ จังหวัดสุราษฎร์ธานี แต่อาจจะมองเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เพราะว่ามันไกลนะครับ เป็นเนิน เป็นจุดชมวิวของเอกชนที่เขาสร้างขึ้นมา ค่าเข้าชมคนละ 20 บาทนะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดชมวิวอีกแห่งหนึ่งบนเนินเทวดาก็คือเนินนางฟ้า ซึ่งเราจะมองเห็นทะเลอีกฟากหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็จะมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเป็นประจำนะครับ มองไปข้างล่างก็จะเป็นชายหาดนะครับ สวยงามเลยทีเดียว ตรงนี้จะเป็นจุดพักผ่อนนั่งชิลๆเนินเทวดาแคมปิ้งนะครับ ที่เขาเรียกเนินเทวดาแคมปิ้ง ตรงนี้จะเป็นห้องพัก แล้วก็มีที่นั่งเล่นครับตรงนู้นจะมีสะพานครับไกลๆทางโน้นจะเป็นเกาะสมุยนะครับ มองลงไปในทะเลนะครับ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ ครับ เนินเทวดา เดินไปทางนู้นก็จะมีเนินนางฟ้า มองเห็นทะเลอีก ฝั่งหนึ่ง ครับ ลัดเลาะมาตาม ชายทะเลนะครับ เราก็จะมาพบ จุดชมวิวแถวอุทยานแห่งชาติขนอมหาดขนอมนะครับ ก็เป็น วิว ทะเลที่ เป็นหินนะครับ มีจุดชมวิวนะครับที่หมู่เกาะทะเลใต้นี้นะครับ เป็น สถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งที่ ค่อนข้างจะสวยงามนะครับ เป็นโขดหินส่วนมาก เล่นน้ำไม่ได้นะครับอันตราย ลัดเลาะมาเรื่อยๆนะครับ ลัดเลาะชายทะเลมาเรื่อยๆก็จะมาเจอร้าน กาแฟที่อยู่บนภูเขาอีกแห่งหนึ่งที่เป็นจุดชมวิว ถนนเส้นนี้นะครับ เป็นร้านกาแฟ เล็กๆน่ารักน่ารัก นะครับ อยู่ตรง บนภูเขานะครับ มีกาแฟสดและก็อาหารเครื่องดื่ม ไว้คอยบริการนักท่องเที่ยวที่ผ่านไปผ่านมานะครับ ขับรถลัดเลาะตามภูเขาหน้าผามา ลงภูเขามาก็จะมาเจอ หาดพลายดำนะครับ เป็น หาดอีกแห่งหนึ่งที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวของ อำเภอขนอมกับอำเภอสิชลนะครับ ก็ไม่รู้ว่าขึ้นอำเภออะไรก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เป็นหาดทรายที่สามารถเล่นน้ำทะเลได้นะครับ แต่ช่วงนี้ก็เป็นช่วง ฤดูมรสุมนะครับ ก็ไม่เหมาะที่จะเล่นเท่าไหร่นะครับ มีวิวทิวทัศน์ที่ ค่อนข้างที่จะสวยงาม เดินทางมาอีกนิดหนึ่งก็จะมาเจอ อำเภอสิชลนะครับ ก็จะมีหาดที่มันเป็น หินนะครับ เป็นหาดหินที่ ดูสวยงามแปลกตา น่าประทับใจอีกแห่งหนึ่งนะครับ อยู่ในอำเภอ สิชล จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ เป็นชายหาดที่มีแต่หิน และก็หินนะครับ หินเล็กหินน้อย หินใหญ่ หินดำ หินนูน หินขาว หินแบน เอาหินดูไหม สถานที่แห่งหนึ่ง ที่สำคัญ ของจังหวัดนครศรีธรรมราชก็คือ วัดเจดีย์ไอ้ไข่นะครับ เป็นสถานที่ที่ ผู้คน มาไหว้สักการะ รูปปั้นไอ้ไข่นะครับ เป็นรูปปั้นที่ คน ทั่วประเทศนะครับ แวะเวียนผ่านมา บูชาขอโชคขอลาภ ขอเลขขอเบอร์นะครับ สถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งที่น่าประทับใจของจังหวัดนครศรีธรรมราชนั่นก็คือ หมู่บ้านคีรีวงศ์นะครับ เป็นหมู่บ้านในหุบเขา ที่มีแม่น้ำไหลผ่านนะครับ น้ำใสไหลเย็น เห็นตัวปลา นะครับ ก็มีนักท่องเที่ยว มาเที่ยวค่อนข้างจะเยอะนะครับ มีรีสอร์ทเยอะแยะมากมาย
ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านคีรีวงศ์
ครับแล้วก็มีวิวทิวทัศน์ที่ ค่อนข้างจะสวยงามนะครับ
ขณะนี้เราอยู่ที่บ้านคีรีวงศ์นะครับ บ้านคีรีวงศ์ อำเภอ อะไรไม่รู้ จังหวัดนครศรีธรรมราช นครศรี เป็น หมู่บ้าน กลางหุบเขามีแม่น้ำไหลผ่านเย็นสบาย นะครับเหมือนจะอยู่แถวภาคเหนือเลย เหมือนจังหวัดน่านนะครับ บรรยากาศดีมาก บรรยากาศดีมาก ข้างบนเป็นสะพานแขวนนะครับ สะพานแขวน นะครับเดินข้ามได้ มีนักท่องเที่ยวประปราย น้ำใสเย็น ตอนนี้ไม่รู้กี่โมงแล้ว สวยงามมากครับ โอ้ปลามากปลาพวงหินนะเนี่ย ปลาอะไรไม่รู้เนี่ยเต็มเลย น่าจะเป็นปลาพวงหินนะครับ เนี่ย ทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ ตรงนี้มันเป็น จุดให้อาหารปลานะ มันก็วนเวียนไปกิน
คุณต้องไปเปิดมุมมองชีวิตใหม่ๆ ชีวิตมีครั้งเดียว คุณมีหน้าที่ใช้ชีวิตให้เต็มที่นะ รู้ไหม
หมาน้อย เจ้าหมาน้อย หมาน้อยน่ารัก เจ้าหมาน้อยน่ารัก ไม่ใช่หมาน้อยดิ มันมีลูก นมยานเต่งเหลียงเลย ลงน้ำ ลุยน้ำ ลุย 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 ลุยน้ำ ลุยน้ำ ลุยน้ำ
ก็จบลงไปแล้วนะครับ สำหรับสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดนครศรีธรรมราช ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดนครศรีธรรมราชอีกเยอะแยะมากมายที่เรายังไม่ได้ไปดูนะครับ ก็เป็นเพียงแค่บางส่วนที่ได้แวะผ่านนะครับ แล้วก็มาถ่ายทอดให้กับทุกท่านได้รับชมนะครับ ถ้าท่านชอบก็กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้หน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปในคราวต่อๆ ไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ